ก็ให้ทายว่า MacBook ใช้เวลา render เท่าไหร่
ครึ่งหนึ่งอะ2 ชั่วโมง
MacBook เพื่อนใช้เวลา render 4
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่างแม่งงนะครับก็วันนี้เพื่อนผมราเชนนะครับ inbox มาถามปัญหาเกี่ยวกับคอมนะครับวันนี้เขาอยากให้ผมมาทำคอมให้ใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขามีปัญหายังไงตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านเขาแล้วตามมาตามมา ฮัลโหล ทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีครับ ทำไมดูเหนื่อยๆ เอาตรงนะครับเดี๋ยวขอปิดประตูป่ะ
เดี๋ยวเรามาถามเชนว่าคอมเขามีอาการเป็นยังไงบ้างนะ
ต้องบอกมาเลยใช่ไหม
อ่า
เอาคร่าวๆเอาแบบคร่าวๆก็คือใช้เวลาเปิดคอมเนี่ยประมาณ10
คร่าวๆแล้วกัน
นาที
อืม
อันแรก
10 นาทีนะ
ใช้เวลาเปิดคอมประมาณเกือบเกือบ10 นาทีมีถึงบ้างไม่ถึงบ้าง
อ๋อ
แล้วก็ อย่างแบบมีครั้งหนึ่งรับงานตัดต่อมาแล้วคราวเนี้ยลูกค้าบอกว่าให้ render งานส่งลูกค้าพอกด render ปุ๊บใช้เวลาประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่2ก็4 ชั่วโมงเนี่ยแหละ
อืม
อืม แล้วคราวนี้มันไม่ทันมันนานเกินเออลูกค้าก็คงไม่รอก็เลยตัดสินใจแบบว่ารวบรวมไฟล์อะไรอย่างเงี้ยแล้วส่งให้เพื่อนอีกคนนึง render ให้ แล้วเพื่อนคนนั้นอ่ะใช้ MacBook ก็ให้ทายว่า MacBook ใช้เวลา render เท่าไหร่
เมื่อกี้ประมาณ4 ชั่วโมงใช่ไหม
4 ชั่วโมง
น่าจะครึ่งหนึ่งอะ2 ชั่วโมง
MacBook เพื่อนใช้เวลา render 40 วิ
ฮะ จริงจังวะเนี่ย
<laughs> จริงจริง แล้วคอมตัวเอง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงอะ
โอ้นี่เป็นปัญหาใหญ่แล้วแหละ
ตอนแรกเข้าใจว่าคอมตัวเองอะเออพอไหวมา
อ่าฮะอ่าอ่า
โดยตลอด
อ่า
แต่พอเจอเหตุการณ์เนี่ย
อืม
รู้เลยว่าคอมตัวเองไม่ไหว <laughs> ตั้งแต่วันนั้นก็รู้สึกตัวแล้วเออว่ามันเก่าจริง
อ่าอ๋อก็เลยทักมาใช่ไหมว่าแบบอยาก
ใช่ใช่
ดูปัญหาว่าคอมเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่แล้วก็มีครั้งหนึ่งเหมือนกันที่ลองเปิดคอมดูข้างในว่าเออมันมีอะไรบ้าง
อ่า
ก็ไปเห็นในตัวอะไรไม่รู้เป็น เหมือนบอร์ดหรืออะไรไม่รู้อ่ะแล้วมันมีสติกเกอร์แปะอยู่แล้วสติกเกอร์มันเขียนว่าซื้อเมื่อปี56ตอนนี้ปี63 57 58 59 60 1 62 63 7 ปี
อ่า ถาม โอ้โห
7 ปีเบา
ผมคิดว่าเราควรจะต้องได้การประกอบใหม่ อย่างแน่นอนตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่ครับ
ๆก็งบที่คิดไว้จริงๆ5 ถึง 6 หมื่น
เน้นตัดต่อเล่นเกมบ้างปะปาย
ใช่ใช่ก็มีเล่นเกมบ้างแต่ว่าก็เน้นทำงานด้วย
อ๋อ อยากจะถามนิดนึงว่าอยากจะได้แบบใหม่ทั้งหมดเลยไหมหรือว่าจะเอาแบบเป็นมือสองมาบ้างอะไรบ้างนี้ไหม
ก็ได้หมดแต่ถ้าได้ของใหม่ดีกว่า
ได้ของใหม่ดีกว่างั้
ใช่ใช่จะสบายใจกว่า
นเดี๋ยวเราจะเน้นพวกฮาร์ดแวร์ที่จำเป็นนะเดี๋ยวเราจะซื้อเป็นมือหนึ่ง แล้วก็ส่วนพวกฮาร์ดแวร์ที่แบบไม่สำคัญก็เดี๋ยวเราจะลงไปมือสองแล้วกันเพราะว่ามันจะช่วย save งบประมาณได้โอเคเดี๋ยวเราลองเลือกดูก่อนว่าเราจะประกอบกันยังไง
3 days later.
โอเคครับเรากลับมาอีกวันหนึ่งละ <laughs> เป็นการรวบรวมของที่ค่อนข้างนานมากเลยนะ
ของเยอะมาก
<laughs> ของเยอะมากแล้วก็มีเพื่อนตัวน้อยอยู่ตรงนี้ด้วย
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน
<laughs> มีเจ้าของบ้านมาเฝ้า
<laughs> นี่คือใบเสร็จที่เราไปซื้อมาเนี่ย เยอะมากเลย
ดีมาก
นี่หลายที่เลย เรามาดูของแรกเนาะที่เป็นหัวใจเราก่อน อย่างแรกก็น่าจะเป็น AMD Ryzen 9 Gen 3 ตัวนี้ได้มาในราคา 15,900 บาท ต่อไปก็ MSI X570-A Pro 4,990 บาท ต่อไป แรม Kingston HyperX 32 GB 16 2 แผง 4,370 บาท ต่อไปเป็น SSD นะของ WD Black Western Digital 1 TB หรือ 1 TB 5,990 ต่อไปการ์ดจอของเรา อันนี้เราไปได้มือ 2 มานะ มือ 2 เราได้มาอยู่ที่ 10,000 บาทของ Galax GeForce GTX 1080 Ti ต่อไปนี่ Power Supply ของ Gigabyte G750H เป็น 80 พัทแล้วก็เป็น Semi Modular
ที่เห็นเงียบๆไม่ใช่อะไรนะ
ฮะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฟังมาไม่เข้าใจเลย
ต่อไปชุดน้ำ นี่ตัวนี้ภูมิใจนำเหนอเลยก็คือ ID Cooling
อันนี้สวยอันนี้สวย
Forest 4 X 360 เป็นชุดน้ำ3ตอนนะ 2,690 บาท ซึ่งถือว่าถูกนะ เป็นของมือหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คือ TP-Link นะครับ AX 3000 เป็นการ์ดบลูทูธแล้วก็การ์ด wireless 1,890 บาทนะครับ
อ่ะ
ตัวนี้เป็นเคส Corsair ได้จากรุ่นพี่ ซึ่งรุ่นพี่เขาปล่อยเคสพอดี ก็เลยไปขอซื้อรุ่นพี่มาได้มา 1,000 บาท ตัวนี้เป็นซิลิโคน เป็นซิลิโคนของ Arctic MX-4 นะครับ ซึ่งเป็นซิลิโคนที่ทา CPU ได้เย็นมาก แล้วบวกกับชุดน้ำเนี่ยน่าจะเย็นมากเลย
คือเอาไว้ทำให้ CPU เย็นขึ้น
ใช่ มีส่วนดีกว่า CPU เดิมๆจากโรงงาน เพราะว่ามันเป็น CPU แต่งนั่นเอง อีกอันนึงไม้ไอติมนะครับ เอาไว้ใช้คู่กัน <laughs> ถ้าไม่ใช้ไม้ไอติมทาไม่ได้นะ เหนียวมากเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยดีกว่า
หนึ่งสอง อ้าว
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 เดี๋ยวเพิ่งยังไม่ได้เปิด
อ๋อ
เฮ้ย ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก
โอ้ ซ่อมตั้งนานเครียดใหญ่เลยเป็นที่ตรงไหนวะเปิดสวิตช์หรือยัง
เปิดแล้วเรียบร้อยแล้ว
เปิดก็แย่แล้วยังไม่เปิด เปิดนะ
อ๋อ
โอ้ว่ะโอ้ว่ะสวยนะเนี่ย
สวย
สวยอยู่
สวยอยู่แปลว่าไม่สวยนะ
เรียบหรู
ไม่มีไฟเลย เราใช้แบบไฟนิดเดียวจริงๆ
ดีแล้วแบบนี้ดีกว่าชอบ
นี่ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปบ้านใครอีกก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย